ขอทราบวิธีมองความคิด คือ ตอนเดินจงกรมเดินไปคิดไปเนี่ยนะ จะมองความคิดนั้นอย่างไร เวลาคิดรู้สึกบางครั้ง มีมารเป็นผู้บงการความคิด ทำให้รู้สึกรังเกียจความคิด แต่เวลาคิดเรื่องดีๆที่เป็นกุศลก็ค่อยรู้สึกสบายใจ ขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะ ในความรู้เหล่านี้ด้วยนะ การ มองเนี่ยนะ การมอง การใส่ใจ มองความรู้สึก หรือมองใจเนี่ย เรา มองควบคู่กันกับกรรมฐาน บทใดบทหนึ่ง ถ้าจะไปมองใจโดยตรงเนี่ย มองไม่ได้อะ เพราะตัวมองเกิด ตัวคิดก็ไม่มี การ จะมองใจได้เนี่ย มองควบคู่กับกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นดูลมหายใจเข้าออกเนี่ย เราใส่ใจลมหายใจเข้าออก เมื่อใส่ใจลมหายใจเข้าออกเนี่ย ใส่ใจด้วยความตั้งใจนะ จิตจะอยู่กับลมหายใจสักระยะหนึ่ง อยู่ไม่นานน่ะ แล้วจิตก็จะหลุดจากลมหายใจเข้าออก ไปดำริถึงสิ่งอื่น ไปดำริถึงเรื่องอื่นเนี่ย เราดูลมหายใจไม่นานนะ เดี๋ยวก็หลุดแล้วนะ เราก็ทำความรู้สึกเอาไว้ว่า ความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะหลุดไปตอนไหน ความคิดเนี่ย มันจะไปคิดถึงเรื่องอื่นๆเวลาใดเนี่ย เราทำความ ใส่ใจในลักษณะนี้ เราตั้งใจเฝ้ามองดูว่าเดี๋ยวความคิดมันจะมาเนี่ย ทำความรู้สึก ว่าเราดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยเดี๋ยว จิตจะหลุดจากลมหายใจแล้วความคิดจะมา พอตั้ง ท่าทำความรู้สึกอยู่อย่างนี้ จิตคิด เราจะเห็นจิตนั้นทันทีนะ เห็นความคิดนั้นทันที หรือ เราใส่ใจการก้าวการเคลื่อนอยู่เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าจิต คิดอยู่เรื่อยๆ เรา ใส่ใจการก้าวการเคลื่อนเนี่ยแล้วเราก็ทำความรู้สึกว่า จิตมันจะคิดตอนไหน แล้วเดี๋ยวจิตมันจะคิดแน่นอน เมื่อเราตั้งใจมองลมหายใจเข้าออกอยู่นะ เมื่อเราตั้งใจมองการก้าวการเคลื่อนอยู่เนี่ย จิตมันจะหลุดไปตอนไหน ไม่นานจิตมันก็จะหลุดไปเนี่ยพอเราตั้งใจเฝ้ามอง เราก็จะเริ่มเห็น ความคิด ทันความคิดของตัวเราเอง คราวนี้ ถ้า เรา จะฝึกมองเนี่ย เรา ใช้การน้อมจิตไปนะ น้อมจิตเนี่ย น้อมไปคนละทางกันนะ น้อม ไปทางทิศตะวันออกน้อมไปทางทิศตะวันตก หรือส่งใจไป ถึง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่อยู่กันคนละแห่งกันเนี่ย ส่งใจไปในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ คนละแห่งกัน แล้วให้ชัดเจนก็คือเอาสุดๆนะ เหนือแล้วก็ใต้ เราก็น้อมจิต ไปทางเหนือน้อมจิตไปทางใต้นะ ทางเหนือภาคเหนือเราเคยไปที่ไหนมาบ้างเนี่ย น้อมจิต ไปยังสถานที่เราเคยไปทางเหนือ ทางใต้ เราเคยไปที่ไหนมาบ้างน้อมจิต ไปสู่ทางทิศใต้ เราจะเห็นว่าความคิดเนี่ยมันไปคนละทางมันทำให้เรามองเห็นชัดเนี่ยความคิดไปทางนี้แล้วก็ไปทางนี้เนี่ย หรือมาอยู่ที่นี่เนี่ยนะ ถ้าเราเดินทางมาจากกรุงเทพน้อมจิตกลับไปที่บ้านที่กรุงเทพนะ แล้วก็ น้อมจิตไปถึงตัวจังหวัดจันทบุรี หรือ ไปถึงจังหวัดตราดเนี่ย จิตมันจะไปคนละทางกัน เวลาน้อมจิตไปที่บ้านกทมมันก็ไปทางหนึ่ง เวลาน้อมจิตไปจังหวัดตราดจังหวัดจันทร์มันก็ไปอีกทางหนึ่งเราจะเห็นจิตมันน้อมไป น้อมไปเนี่ย ตัวนี้เป็นอุบายวิธีทำให้เรา เรียนรู้จักจิต แล้วก็ เฝ้ามองดูตัวจิตนะ ท่านแสดงวิธีการมองไว้นะ ใน โกสัมพีสูตร โกสัมพีสูตรเนี่ยการมองจิต ท่าน มีวิธีให้เรามองนะ ท่านใช้คำว่าชำเลืองมอง ชำเลืองมอง แล้วท่านก็ อุปมาอุปไมย ด้วยแม่โคกับลูกโค แม่โค พาลูกโคไปกินหญ้า พอไปถึงลานหญ้า แม่โคก็ กินหญ้า ลูกโคก็กินหญ้าบ้างวิ่งเล่นบ้าง คราวนี้แม่โคกินหญ้าไป ก็ชำเลืองมองลูกไป กินหญ้าสักพักหนึ่งก็ชำเลืองมองลูกครั้งหนึ่ง กินหญ้าต่ออีกชำเลืองมองลูกอีก ชำเลืองมองลูกน้อยอยู่เรื่อยๆ ทำไมแม่โคต้องชำเลืองมองลูกน้อย เพราะ เป็นห่วงกลัวลูกน้อยจะเกิดอันตราย ก็ กินหญ้าไปมองลูกไปเนี่ย การ ที่แม่โคกินหญ้าเนี่ย อุปมาเหมือนกับเรากำลังอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่ง พอจิตทิ้งอารมณ์กรรมฐานแวบไปหาอารมณ์ใหม่เนี่ย อุปมาเหมือนกับลูกโคนะ เรา กำลังใส่ใจกรรมฐานบทใดบทหนึ่งอยู่ พอจิตแวบ ทิ้งอารมณ์กรรมฐานเนี่ย เรา ชำเลืองมองจิตทันทีเนี่ย ใช้การ ว่าชำเลืองมองนะ ก็คือ น้อมตามจิตที่แวบไปเนี่ย พอจิตแวบใส่ใจจิตนั้นทันทีจิตแวบใส่ใจจิตนั้นทันทีเนี่ย อันนี้เรียกว่าชำเลืองมองนะ หรือเดินจงกรมอยู่ เหมือนกับแม่โคกินหญ้า พอจิตทิ้งการก้าวการเคลื่อน จิตคิดแวบไปเนี่ย เราทิ้งการดูการก้าวการเคลื่อนทันที แล้วมองดูจิตเรียกว่าชำเลืองมองดูจิตเนี่ย ชำเลืองมองอย่างนี้บ่อยๆนะ เรา จะค่อยๆทันจิตทันความคิดของตัวเราเอง เมื่อเราทันจิต เมื่อเราทันความคิดนะ คราวนี้ เราก็เฝ้ามองดูตัวจิต สิ่งที่จะเห็นต่อไปก็คือ ความเป็นจริงของจิต จิตมีความเป็นจริงก็เกิดขึ้นมาแล้วไปรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง รับรู้เสร็จแล้วจิตนั้นดับลงทันที จิตเกิดขึ้นมาอีกแล้วไปรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พอรับรู้เสร็จจิตนั้นดับลงทันที นี่คือ การ มองดูจิตนะ มองดู ความรู้สึก ความรู้สึกทุกชนิดเลยนะรู้สึกสบาย เราก็ใส่ใจมองดู รู้สึกไม่สบายใส่ใจมองดู ไอ้ความหมายของคำว่ามองดูนี่ก็คือรับรู้นะ มีจิตอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเราแค่รับรู้รับรู้นะ รับรู้รับทราบเนี่ยไอ้ตัวรับรู้รับทราบเนี่ย เรียกว่ามองดูจิตนะ ทำตัวรับรู้รับทราบนี้ ให้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ เราก็จะ มีความคุ้นเคยกับจิตมีความชำนาญในการเฝ้ามองดูตัวจิต เดินจงกรมแล้วเศร้าทำอย่างไรดีคะ เศร้าเพราะเห็นเท้าซ้าย เคยอยู่ด้านหลัง แล้ว สลับ มาอยู่ข้างหน้า เคยเบา สบายแล้วค่อยๆหนักเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ สลับไปสลับมา กับเท้าขวาไม่หยุดหย่อน เป็นวัฏจักรเรื่อยไป พอ สิ้นสุด ทางเดิน กลับตัวก็วนกลับมาอีกซ้ำอีก ตอนนี้พยายามไม่คิดถึง จดจ่อแต่ การเดินอย่างเดียว กราบเรียนถามนะ ทำไมแค่พิจารณาการเคลื่อนไหว ของเท้า จึงเศร้าได้ ขนาดนี้นะ เวลาคิดถึงทีไร จะเศร้าอยู่ ทำอย่างไรดีนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ปล่อยให้มันเศร้าของมันอยู่อย่างนั้นนะ มันอยากเศร้าก็ให้มันเศร้าไป เรามีหน้าที่ อย่างเดียว เมื่อ จิตมันเศร้า เรา โยนิโสความรู้สึกเศร้านั้นทันที หน้าที่ของเรานะ มีความรู้สึกอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้น เรามีหน้าที่ใส่ใจ มีหน้าที่เอาใจใส่นะ มีหน้าที่ เข้าไปกระทำโยนิโสมนสิการนะ ถ้าเราโยนิโสมนสิการ แล้วทันตัวความรู้สึกเศร้า สิ่งที่เราจะเห็นตามมาคืออะไร เศร้ามีเกิดมีดับ เศร้าเกิดขึ้น แล้วเศร้าก็ดับลง จิตทุกชนิด ที่เกิดขึ้น เรา มีหน้าที่ใส่ใจ มีหน้าที่ กระทำโยนิโสมนสิการเพียงอย่างเดียวนะ ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนะ แล้วก็ เมื่อเข้าไปใส่ใจโยนิโสทันเนี่ย ปัญญาเกิด วิปัสสนาปัญญาเกิด ไอ้ตัวเศร้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวเสียหายนะ มันทำให้จิตเนี่ยเราเริ่ม มีความรู้สึก ว่าไอ้รูปร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นอยู่อย่างนี้มันทุกข์ของมันอยู่อย่างนี้นะ แล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะค่อยๆนะ เกิดความเบื่อหน่ายนะ มองเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นโทษมองเห็นว่าเป็นของน่าเบื่อหน่ายเนี่ย ใจก็ต้องการหลุดนะทำไปทำไปสิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือใจต้องการหลุดพ้น เมื่อใจต้องการหลุดพ้นก็ มองหาทางหลุดพ้นนะ แต่ ดีที่สุดคือเราใส่ใจมองดู เรียกว่าโยนิโสมนสิการนะ ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ว่า สัญญาที่ผุดขึ้นในจิต ทำไม มากมาย ท่านว่ามีเหตุปัจจัยนำส่งด้วยหรือผุดขึ้นมาเอง ตามธรรมดา ของเขา หรือของอวิชชา ธรรมชาติของจิตนะ ทำหน้าที่คิดนะ และสิ่งที่จิตคิดถึง ก็มี เรื่องในอดีต เรื่องในอนาคต กับเรื่องที่เป็นปัจจุบันนะ ธรรมชาติของจิตเขาคิดของเขาอยู่อย่างเนี้ย ไม่คิดถึงอดีตก็คิดถึงอนาคต ไม่คิดถึงอนาคตก็ คิดถึงเรื่องที่เป็นปัจจุบัน ท่าน ให้เรา พยายามนะ จิตคิดถึงอดีต ให้พยายามพาจิตมาอยู่กับปัจจุบัน จิตคิดถึงอนาคต ให้พยายามพาจิตมาอยู่กับปัจจุบัน มาอยู่กับปัจจุบันก็คือจิตที่กำลังคิดเป็นตัวปัจจุบัน จิตคิดถึงเรื่องในอดีตเรื่องที่จิตคิดถึง เป็นเรื่องในอดีต ตัวจิตที่คิดถึงเป็นตัวปัจจุบัน เราโยนิโสความคิด เรียกว่าอยู่กับปัจจุบัน จิตคิดถึงเรื่องในอนาคตเรื่องนั้นเป็นอนาคต ตัวจิตที่คิดถึงเป็นปัจจุบัน เราโยนิโสในตัวปัจจุบันนะ จิตจะคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ โยนิโสตัวจิตอยู่กับปัจจุบันทันทีนะ นี่ คือวิธีการ เจริญปัญญา